แม่ยังให้แปะแม่โตขึ้นมาเลย โอ้แสบจะดูโอ้ยม่อมกินม่อมกินอันนี้กินข้าวน้ำชงเชอเด้อปลาดุง กินไว้จะได้ไงไว้ดูละ ซอยแม่เฮ็ดเบียกได้ปะ ซอยแม่เกี่ยวข้าวปะคือมัดข้าว มื้อนี้ไปได้ออกไปน้ำพอจันบ่มื้อนี้ กินข้าวกล้วยมาคุมาหมักนึง กล้วยมาแต่ อันบ้าน
จะบุญ
โอ้มาจากเชฟปูนพี่แจ็คได้เลย มาจากเชฟปูนบ่เออเจ้า
จากเซลิน
ให้ให้
จะปน
น้องสลาบแจ็คบอก ไปไปไปบุกบุกบุก บุกอีก เที่ยวนี่ก็แล้วกระเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโมเมนต์แล้ว สี่มื้อพี่น้องเอ้ยอยู่ให้เก้าเนาะ เบิ่งจากคลิปนี้พี่น้องเพิ่นก็คือสิ อ่าได้เห็นนะไม่ดอกเนาะว่า เฮาลงแต่ละมื้อนี่อยู่ให้เก้าพี่น้องเอ้ย สี่มื้อห้ามื้อนี่แหละเนาะ ให้มันก็สีกว้างๆในดอกพี่น้องเอ้ย มื้อที่สี่บ่แล้วให้นี่เนาะ คนเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเที่ยวสุดท้ายนี่ก็คือสิพากันขึ้นกิน ข้าวเที่ยงแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อย เบิดแห้งกันบัดละแต่ละคนก็ได้เนาะ ทางแมงเชือกก็ มาสวยแน่มื้อนี้ มาตอนเก้าโมง อ่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีเบิด เที่ยวนี้ก็พากันขึ้นกินพักเที่ยง จากที่มียังได้กินมื้อนี้เนาะ เอากับทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคน คนเข่าคือก้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนอีกรอบนี้ขึ้นพักผ่อนแล้วก็ลงมารอบบ่ายสิเป็นผู้พี่น้องเอ้ยทางผู้ ทางกกตาลผู้ ยังให้บักง่ายอันนั้นก็เนาะน่าสิ คนอีกมื้อแรงมื้ออื่นมื้ออื่นอีกพี่น้องเอ้ยคันว่าบ่แล้วก็ได้ ตามแฮงเฮาเนาะเมื่อยเมื่อยเมื่อย มันแดดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าดีเท่ามีลมเนาะ ปะเตอร์ก็ เทียอะไรได้สิเป็นลมเลย <laughs> แมงเซอร์เป็นคนมัดให้พี่น้องเอ้ยพวกคนเป็นคนคนขึ้นรถ ปะเตอร์กับป้าใหญ่เป็นคนฮุบ ฮุบเป็นพ่อนให้ เพื่อเต็มหลังรถจังเนาะ อ่ะขอเก็บขึ้นรถกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่เด้อลุงท่า พอได้แต่ลุงท่าข้างหน้าเพิ่น ข้างข้างหน้าเพิ่นมาซอยมัดพี่น้องเอ้ยฉันแมน ที่จริงหน้าเราก็ยังได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยเราหังมารับจ้างหน้าเฮา
จ้างมันแล้วว่าหน้าเฮาเอายามใดก็ได้แล้วว่า
ปุ๊ เออแล้วบอกนะ
ฟังเราเว้าเลย
หน้าเฮาเอาย่ำใดก็ได้หน้าหน้าคนอื่นเนี่ยรับจ้างเอาก่อนติ
แม่หมู่แล้วก่อนได้แล้วว่า
เออแม่นความเราเนาะนี่หน้าเราเราเอื้อยเรากับเมเราเกี่ยวอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย เราหังมารับจ้างหน้าเฮา จ้างเรามัด จ้างเรามัดซอยกัน มาพี่เด้อถอยก้นนะพี่เด้อ ฮึบ บ่ใส่เสื้อกันยาวบ่ใส่หมวกอีกได้เพิ่นน่ะ ผู้บ่าวใหญ่เพิ่น ถอยก้นมาทางพี่ สิเบิดบ่น้อ ยังหลายเติบเลยนี่น่ะ ให้ลุงท่ากับลุงใหญ่และนั่งอยู่เทิงอย่ามัน โงยลงมา อีกสองมื้อกับวิทย์ดอกพี่น้องไอ้คนพังเทียงพูดเหมือนนอนไอ้ในในเทียงหน้าเฮาน่ะ บ่มาเลย พ่อ คนในเทียงหน้าเฮาข้ามมาฟังนี่บัดนี้พี่น้องเพราะว่ารถเพิ่นข้ามห้วยไปบ่ได้เนาะต้อง เพิ่นแหละอีกเวลาอีกสองสามมื้อเพิ่นแหละ เลยบุกเลยเด้อฮึบชะ ฮึบชะ อึบอ้าว ฮึบ เห็ดขนองตึงๆไว้พี่น้องเอ้ยเห็ดเส้นตึงๆไว้เลยฮึบอ่ะ ฮึบชะอ๊บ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 นาน ฮึบอ้าว ตอนหายใจอยู่บ่อยๆพี่น้องเมื่อย เมื่อยม้อยฮอนแดด แดดกะกล้าขนาด ปึ๊บต่ำอ้ายังมีแห้งเดือยดิลุงทา นะป้าอันตีลุงทาขึ้นที่ไหนเป็นพวงไง
ได้เลย ได้เลย
ไปไหนเด้อระวังเด้อลุงใหญ่ไประวังเด้อ ตรงตัวไปอยู่ปีนลงมาเลย ลูกเต้ายังน้อยได้ ไอ้ที่เลี้ยงสิเกลือ โอ้กองข่าวเฟืองพี่น้องเอ้ยเฟืองบักใหญ่กองบักใหญ่ ตอยตอย มาปะเตอะ กดขึ้นกดขึ้นมา เอาเดี๋ยวไม่ได้เมื่อกินเขาวได้เมื่อยได้นี่ รีบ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  ได้บ่เต็มไปจ้ะ โอ้ลงไปยังวะ ไปเด้อ ป่ะ น่ะลูก ลูก ไป แม่ป้าเมื่อยนะ โว้ย ตกลงนี่ก็พอแห้งแล้ว
เมื่อยกูนอนแล้วค่ะ
ปล่อยเด้อ มันตกแล้วตายกระดอเฮ็ดได้ ลูกยังบ่ใหญ่อยู่ ไป ไปปะเตอร์ขึ้นไปไทยบ่มีแห้งนะ เสียเวลาหมู่เอาล่อลงมารับ
เดี๋ยวก่อนนะเด้อข้างหลังนะเว้ย
โดย เมื่อวานนี่เฮียสองสามพร ดีทอนทั้งแม่น้องเสือกับป้าใหญ่เพิ่น ย่างตามหลัง คำมันเฮียบอกเด้อลุงท่า ไปเก็บมันหลัง เฮ้ย
ปล่อยได้อยู่ได้ค่ะ
เบิ่งแล้วลงทั้งคนทั้งเข่าเบิ่งแล้วนี่ ไป go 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 home มาเท่าพี่น้องเอ้ย เหลืออีกทั้งนั้นบาทนี่ เบิดทั้งนั้นก็ไปฟังเทียงเทียงหน้าห้างเขาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวก้อนหมู เกี่ยวก้อนหมู แต่แรกน้ำหลังหมูฟังเทียงนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเกี่ยวไว้แต่มัน อ่าหมูมีทางรถเนาะก็เลยคนขึ้นไว้เทียงห้างเขาแหละพี่น้องเอ้ย แต่บัดนี้พอ อันตรงขามเป็น ปั่นเขาก็เลยต้องคนขามห่วยมาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่สิเป็นมื้ออื่นมื้อพุ่นแหละมื้อนี้ก็คือสิเอาฟังนี่ให้มันแล้วก่อน แต่ตอนนี้พากันไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว เมื่อย อืม ขึ้นมาก็เห็นลูกน้อยกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีได้ไม่ได้ก็อยากกิน แม่ก็หิวจ้อยอยู่ท่านกินข้าวจะเศร้าซ้ำแซ่บลูกข้าวยังนะ
กับไข่ต้ม
อืมกับไข่เจียวเป็นไข่ต้ม พระเฮ็ดให้นี่ แซ่บบ่ สบายดีป้าลุงนะดอก
อะไร นี้
โอ้ย เราอยู่กับไอ้ตาไอ้ครีมบ่ เอ้ยเอ้ามินมินเทื่อได้ไอ้ครีมเจ้าไปนั่งทางหัวร่มพู นั่งปลายร่มมานี่ มินเทื่อไอ้ดัดได้เทื่อไอ้ดัดเปียกเปียกไปละ สบายดีไอ้ตาคนรอ
สบายดี
ด้วย พอจอยโทรมาเอาพอจอย เมื่อได้พอจอยสิมาน่ะบอกพอจอยได้แม่วันแล้วเลยเด้อมาโลด มาโลดวันนี้สิละ
เจ้ามาด้วย
พอจอยเอ้ยมามาเด้อเจ้าผู้นานั่นกะ มาตากลมอย่างเด้จุกบ่
เอาเข้าไปกินนี่แล้วก็ให้เอามาจากลม
เออเพิ่นอยากออกมาน้ำมูได้เห็นป้าป้ามาเลย
เอ
มาเกลือกันคายน้ำป้าพี่มา
เอ
จะได้นอนมวนมา
งององอ
โอ้ยสาวแหล่วันหน้าสีสีชมพู
สบายดีเด้อลูกสบายดีเด้
สบายดีจุ
อ
ก
สบายดี
เลยเอาเอ้ยเอาจุกนะดอกลูกเอาลูกเอาน้องบ่ลูกเอาน้องซอยนางบ่ดอก
เอาอะไรเราดิ
เออจะควมแท้
นางถ่ายรูปไว้อยู่นะเราจะให้แม่รัดเบิ่งเด้อ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บเอ้ยร่างนี่โอ้หลานอยากกินข้าวเนี่ยมัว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 
เอาเวลาแต่หมูถามมันตัวว่าบ่กินวะ
อืมเขาก็ลืมป้อนลูกสาวตอนเช้าพี่น้องเอ้ยก็เลยมาให้นางป้อน ไปนอนไปดอกไปตากลมนะ หาครีมเฮาไปหาสู้มาคุ้งมาเว้ยมาคุ้งมาอันยังมาทั่วมาแตงพอแล้วมาตำ มันไม่ยังให้แปะแม่โตขึ้นมาเลย เคยว่าโอ้แสบจะดูโอ้ยม่วมกินม่วมกินอันนี้กินข้าวน้ำชงเชอเด้อปลาดุง กินไว้จะได้ไงไว้ดูละ ซอยแม่เฮ็ดเบียกได้ปะ ซอยแม่เกี่ยวข้าวปะคือมัดข้าว วันนี้ไม่ได้ออกไปน้ำพอจันบ่วันนี้ เมื่อวานนี้จะไปใช้กับพอจัน ฮะ ไปเที่ยวบ่ไปเที่ยวป้าแม่บ่วานเนี่ย นี่บ่มีแม่รัดไปน้ำบ่ม่วนบ่ม่วนบ่คือบ่ม่วน แน่ไม่รัดบ่แล้วไปสองคนบ่ม่วนได้ติ ถ้าไปพร้อมกันตอนเฮาแล้วนาเนาะ ให้ไปพร้อมกันเนาะ กินไหม สาวเขียวเทียน ใส่ข้าวน้ำใส่ข้าวน้ำลมพัดข้าวมันกระแดงไปทางไหนจ้ะ เจ้า เมื่อยเด้ หิวข้าวแล้วไม่ได้กันยังไม่ได้กินข้าวจับทานให้กิน กินน้ำน้ำเชื่อค่ะ โอ้ยขอกินน้ำแน่
โต้วะ
ไปได้เหรอ เออไปเหยียบหลังให้ปัตเตอร์ว่าปัตเตอร์อยู่ไหนบ่ ไปแล้วแล้ว ปัตเตอร์ก็ย่างล่มพุบล่มภาพมาพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ <laughs> สาราพี่ดึกว่าเฮ็ด ว่าสิกินมะขามได้เลยคิดไปคิดมาท่านได้กินข้าว รอกันรอกินข้าว มียังกินทีม
โอ้
เขาหยอกมา กินข้าวกล้วยมากุมาหมักนึง กล้วยมาแต่ อันบ้าน
จะบุญ
โอ้มาจากเชฟปูนพี่แจ็คได้เลย มาจากเชฟปูนบ่เออเต้อ
จากเซลิน
ให้ให้
พี่ปอน
น้องสลาบแจ็คบอกน้องสลาน้องนั่นจัง สะออนจัง เอาแม่มันกินข้าวกันไหม กินข้าวกับกล้วยพี่น้องเอ้ยลองท้องกันหิว มันยองมันยอง เสือกระเปียกก็ได้นี่ เหม็นยับ ตายเลยทีมศิลปินได้ลมปิวทั้งนั้น <laughs> ช่วงนี้ บ่มีดักตัวหอมเลยนี่น้องไง อ้าวเอ้ยข้าวอ่ะข้าวกล้วยวะ ยาอะไรอ่ะไข่ไปเลย ยาเลย น้ำตู้ลูกหลับมาปะ เหยียบรังฮัปเตอร์ในไทยเจ้ามีน้ำหนักไหนตาแล้วมันบอมันบอมีแห้งปัตเตอร์ เหยียบสองอันรถ อืม เป็นข้าวกับกล้วย
อะไรปะ
เอาอีก มาอีกมากินไปกินมาเลยอิ่มเลย สีข้านะครับจะไปตามหมกทั่วป้าได้หมกทั่วมาจากเชฟปนคือกันแน่หมกทั่วกัน แล้วมันจะเป็นแต่ตำด้วยวะไปเบิ่งกันมา มา เพี่มันเอามาให้ต้มกินไปจักบอกมันแก่แล้วไปจักบ่ได้เบิ่ง เอากินไปเรียกคน มักทั่วมาจากเชฟปนว่ะน้องเจ๊ว่ะไอ้มากล้วยแล้ว อืม อ่ามันต้มกินแล้วเนาะมันเผาเนาะ มีหมักอ่อนมันด้วยนี่ เลือกตามกินมาตัวให้ว่ะ ทั่วให้ไผเด้สะออนชาวแซ่บ่นี่พอจันว่าจากบ้านซะแล้วบ่ หาหาเลือกเอา ตัวใดมันอันนี้ก็เวลาให้ต้มมันตรง เลือกเอา ต้มน้ำตัว อ๋อใส่กระต้มกินได้เนาะ
เถอะ
อืม เราจะหาเลือกมังนาวมังนาวมังเล่นกับบ่ได้จักว่ามังเล่นมังนาว
หมกนาว
ว่านี่น่าจันตำมังเล่นบ่มีตำมังเล่น
ยัง
มังนาวตั้งสิมีอยู่มังนาว ฮะเดี๋ยวไปหา อันนั้นว่าจะเอาหน่อไม้วะ อัน วานเวลาต้มไว้อยู่ ไปพี่น้องเราจะหาให้ได้ไว้กินกันเนาะเดี๋ยวมาต่อกันมา เอา ต่อคนงานพี่น้องเอ้ย ต่อยุ
แค่ไปเฮ็ดงานไปเมาเลยติ
เฮ้ย คนงานตัวนี้ได้นี่ แจกทั้งกาแฟแจกทั้งเงินบาทเนี่ยอ๋อแต่ขอกินน้ำได้เด้อ
กินได้เลยติ
อืม จ่ายคนงานเป็นล็อตเป็นล็อตไปพี่น้องเลยจ่ายรอบเช้าอันลงรอบเช้าก็จ่ายรอบเช้า ลงรอบเที่ยงก็จ่ายรอบเที่ยงลงรอบแรงก็รอบแรงอีก
เด้อ บ่แรงแรงจ้าอีก
เพราะว่าเพิ่นต้องเอาคาบต่อคาบนะพี่น้องเลยเพิ่นไม่ได้เอาเป็นมื้อ
แต่เราจะไปชื่อต้มขนมกินติแต่ว่าเราจะจะเราจะเอาไปชื่ออัน
อืมเพิ่นอยากไปซื้อได้อยู่
ที่โดดเด้แล้วให้แม่เราทั้งนั้นเฮ็ดเวียกกันแล้วอะ
โอ้เฮาแจกกาแฟได้เลยได้แม่แล้วก็ นะคือสิได้เท่านั้นแหละ
เราเฮ็ดเวียกยามเราเมื่อยเนาะ
ไปค่ะพี่น้องเลยหาข้าวหาน้ำกินก่อนหาข้าวกันเลย เจ้ยหมุนเวียนอยู่ เพิ่นกินข้าวกับไข่ได้กิน
ใครแน่มีหยัง
ทางปากอะ
ฝากทั่วก็ว่าอยู่มึงเนี่ย
เหี่ยวแล้วมันเป็นแต่ตำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยลาพี่ลาน้องสำนีเด้
ไปละบ่ไปละบ่สบายดีเด้อ
อ ไปแล้วหาข้าวหาน้ำกินแล้วไปเมื่อยไปละคนอ่อนเปียกเพียลอยไปละ
สิมาขึ้นมายังบ่ออกทั่วเหี่ยวน่ะเนาะ
ไปไปไปลาแล้วลาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ใช่ตู้เย็นไว้ให้บ่
คือกันกับคนเลยที่บนแห้งเลยถั่ว <laughs> เอ้ย
เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็สิใครอยู่จ้า